คนพื้นที่หรือคนที่ไปเที่ยวปายแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เกิดอะไรขึ้นกับอำเภอปายแม่ฮ่องสอนทำไมชาวต่างชาติเยอะจังแล้วพอไปดูข้อมูลเนี่ยอ้าวทำไมมีแต่คนอิสราเอลภาพนี้ทำให้หลายคนอาจจะไม่สบายใจว่าเหมือนกับเป็นลักษณะร้านอาหารกึ่งโบสถ์มาทำพิธีอะไรกันคนไทยเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้นายกรีบตอบเลยนะบอกว่าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวให้นายกรองนายกอนุทินเนี่ยไปดูสัปดาห์หน้าใช่ไหมฝ่ายความมั่นคงเราลงไปตรวจสอบที่โบสถ์ที่เป็นประเด็นเนี่ยก็บอกว่าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอาจารย์มองยังไงที่ปายตอนนี้ฮะ
คืออิสราเอลเนี่ยเป็นเพื่อนเรานะครับแต่จะเผาเรือนหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่อย่าให้เผาเรือนคืออิสราเอลเนี่ยเขารับคนไทยไปทำงานเยอะมากเงินเดือนดีมากหาที่อื่นไม่ได้แล้ว
ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ
แล้วก็เขาก็ไปหามาแล้วด้วยนะแต่ประเทศอื่นๆผมคุยกับทูตเขาหลายคนเขาบอกเขาไปหาประเทศอื่นมาแล้วไม่ดีเท่าคนไทย
ฮะ คนไทยฝีมือดี
ฝีมือดีแล้วถ้าเป็นอะไรดูแลตลอดชีวิต
ครับ
นั้นเป็นประเทศที่เป็นเพื่อนเราเหมือนไต้หวันนะคนไทยดีมาก
ครับ
ชอบมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอเขาเดือดร้อนเนี่ยเขารบเสร็จเขาเครียดเขาก็มาพักผ่อนบ้านเรา
อืม
พักไปพักมาแต่งงานคนไทยพอแต่งงานก็จัดปาร์ตี้จัดธุรกิจ
อา อา
เปิด วัดเปิดโบสถ์
เออ
ทีนี้มันจะคุมเขาไม่ค่อยได้แล้ววนลงทะเบียนวนกันไปวนกันมาเป็นหมื่น
เขาบอก 30,000 กว่าคนแล้วตอนนี้ฮะ
ปายมีไม่กี่คนก็ตกใจสิครับว่า
<chuckles> คนไทยมี 20,000 กว่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ตกใจว่ามาทำอะไรแล้วมีคดีขึ้นลงขึ้นศาลหลายหลายกรณีเมา
เออ ครับ
สุราบ้างนะครับ
อืม
แล้วก็ขับรถเกเรซึ่งไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
ครับ
ที่เมืองท่องเที่ยวเนี่ยมีพวกชาวยิวที่แม้แต่ยิวยังจับไม่ได้เลยแล้วมาฆ่ากันที่เมืองท่องเที่ยวจำได้ไหมครับศัตรูกันอยู่เราดูกล้องทีวีพวกนี้
อืม ครับ
เก่งมากเพราะว่าเขาเป็นนักรบ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบจัดระเบียบถ้าจะมาอยู่ก็
อา
ลงทะเบียนเสียภาษี
ครับ
หางานทำให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็จ่ายเงินให้คนไทยนะครับแล้วถ้าไม่อยู่ก็รีบเชิญออกไปจัดระบบวีซ่าใหม่
อืม อืมอืมอืม
ก็ได้ครับ ก็ได้เพราะว่าเขาก็จัดระบบวีซ่าให้เราอยู่แล้ว
ครับ
เข้าได้สองครั้งใช่ไหมครับทำงานเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเพราะฉะนั้นของเราก็ใช้ระบบเนี่ยรีบคุยแล้วทูตเขาก็เป็นคนขยันขันแข็งเป็นผู้หญิงนะครับ
อืม อืมอืม ครับ อ๋อ
ไปแจกทุนที่ภาคใต้ด้วยซ้ำ
ครับ
พื้นที่ภาคใต้เนี่ยครับบ้านเกิดผมนะอิสราเอลไปแจกทุนเรียบร้อย
อืมๆๆอืม เออ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาคนเหล่านี้มาทำงานจริงๆจังๆ
อ๋อก็เห็นทูตเขาก็เพิ่งไปที่ปายมาเหมือนกัน
เข้าไปมาทั่วเลยครับ
ใช่ไหมครับอา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเชิญเข้ามาออกรายการเขาก็มานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องคุยกับเขาว่ารีบจัดระเบียบก่อนที่มันจะเกิดปัญหามากกว่านี้
อื
นะครับแล้วเกิดความตื่นตระหนกเดี๋ยวไปเดี๋ยวนักท่องเที่ยวเสียหมดเพราะว่าอิสราเอลเขาก็มีศัตรูเยอะนะ
มๆๆ อืม
เข้าไปที่ไหนก็จะมีคนตามไป
ครับ
เหมือนเมื่อก่อนนะที่เราจับกลุ่มที่มาจากอิหร่านได้ฮิสบอลลาห์เนี่ยนะครับเขาก็มาทะเลาะกัน
อืม
แขนขาดขาขาดไอ้แขนไม่ขาดขาขาดที่วางระเบิดนะครับนี่เราส่งกลับหมดแล้ว
อา
นั้นเรื่องเหล่านี้รีบจัดเพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวและอันตรายมาก
ครับๆ อืมคุณแนตตี้ล่ะครับมีความคิดเห็นเรื่องนี้ไหมเพราะส่วนตัวอย่างคุณแนตตี้เองเป็นคนไทยไปอยู่ในเมียนมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยตอนเนี้ยปัญหาคือ คนยิวหรือว่าอิสราเอลเนี่ยมาอยู่ในบ้านเราแล้วเริ่มมีกระแสจากคนท้องถิ่นแล้วอย่างเงี้ยคิดเห็นยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆเราก็มองคล้ายๆว่าคนเมียนมามาอยู่ไทย <laughs> ก็จริงๆแล้วก็คือมันก็ต้องมีการจัดการให้ดีนะคะแล้วก็คิดว่าคนที่มาก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าอันนี้ก็เห็นด้วยกับอาจารย์ปณิธานว่าต้องรีบจัดการไม่ว่าจะเป็นทั้งเมียนมาหรือว่าจะเป็นทั้งยิวทั้งอิสราเอลก็ตามนะคะก็คิดว่าเป็นฝากเป็นโจทย์กลับไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
อืม เออ อืม
ว่าให้ความสำคัญในการจัดการเรื่องเหล่านี้สักที
ครับ
แต่ยิวเนี่ยนักรบทั้งนั้นนะ
นี่นะอาจารย์
ปลดประจำการทั้งผู้หญิงผู้ชายรบเก่งหมดทุกคนนะและเป็นเจ้าของสตาร์ทอัพด้วยนะ
คือ อัน
อืม
อ๋อ
โอ้เป็นเจ้าของบริษัทที่เก่งๆในระดับโลกแล้วผมไปมาแล้วน่ารัก
อืม
ไม่คือ
แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งคล้ายๆกับชอบคนไทยมาก
ไม่อาจารย์คือพอเราได้ยินว่าเขาเป็นนักรบหรือเป็นอดีตนักรบเนี่ยบางคนเนี่ยเขากังวลไงว่าเอ้ยมาแล้วด้วย
มา ความปลอดภัยต่างๆอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เรื่องความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลอะไรหรือเปล่ากับความมั่นคงของเราอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับก็ต้องเอาจัดคนเราไปไงครับ
อืม
จัดชุมชนเฝ้าระวัง
อืม
นะครับแล้วก็ไปคุยกันให้ดีนะครับก็ให้เขาเฝ้าระวัง
อืม
เราด้วยเลยก็ได้เพราะว่า
อ๋อ
มันก็จะปลอดภัยขึ้นแต่ต้องจัดระบบแล้ว
อ๋อ
ระบบ
พูดเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่เคยทำนะครับ
ครับ
อืม
เวลาเรามีประชุมนานาชาติเราก็อาศัยชุมชนพวกนี้
อืม
อืม
ทั้งต่างชาติทั้งไทยเฝ้าระวังให้เราที่จับผู้ก่อการร้ายอย่างเช่นในฮัมบารีได้ก็เอกชนช่วยทั้งนั้น
ครับครับครับ
ที่ อยุธยา
อืมอืม
แล้วเราก็จับตัวส่งให้กับ
ฮะ
อเมริกันที่คิวบา
อืม
ฮะ
นั้นเนี่ยเป็นประโยชน์มากแต่ถ้าเราไม่จัดระบบคนก็ตกใจ
อืมอืม
และในที่สุดแล้วคนเกเรของยิวก็มี
ครับ
อืม
แล้วก็จะทำให้ทุกคนอยู่ไม่ได้
ครับ
ใช่
แล้วก็สาวไทยก็จะเป็นม่ายที่แต่งงานไปแล้ว
แต่ต้องย้ำกับคุณผู้ชมนะว่าที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เหมารวมนะ
อืม
คนต่างชาติคนไทยเราเองเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีมีทั้งคนที่น่ารักแล้วก็ไม่น่ารักนะครับเพราะฉะนั้นจะไปเหมารวมเนี่ยคงจะไม่ได้นะครับช่วงท้ายอาจารย์แถมนิดเดียวฮะเรื่องทหารกัมพูชามาร้องเพลงที่แถวแถวสุรินทร์เนี่ยฮะปราสาทตาเมือนธมวันก่อนเนี่ย
ใช่
คุณภูมิธรรมบอกว่าต้องทำจดหมายประท้วงแต่ได้คุยในแง่ของรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีแล้วไม่มีปัญหาอะไรอาจารย์มองประเด็นนี้ไงฮะ
ผมว่าท่านผู้ฟังปวดหัวมากคุณอ๊อฟมีแต่เรื่องหลายเรื่องทำให้รู้สึกว่าเราอ่อนแอ
เหมารวมอาจารย์
เ
นานๆเจออาจารย์ฮะ
<chuckles>
ราอ่อนแอเราโดนลุมจากเพื่อนบ้าน
มัน
นะครับ
เราหน่อมแนมไป
หลายชาตินะ
เพื่อน
หรือเปล่าเราเออ
มีคนคอมเมนต์อย่างนี้เยอะนะอาจารย์
เออเราหน่อมแนมไปหรือเปล่าคะอาจารย์
บ้านไม่เกรงใจเรานะครับฟังดูแล้วเครียดหมดแต่จริงๆมันเกิดมานานแล้วนะครับ
ครับ
เกิดมานานแล้วก็มันก็เป็นบริบททั่วไปแต่พอขยายด้วยสื่อสมัยใหม่เนี่ยมันแรง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยสำคัญ
ครับ
ในเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ต้องไปดูให้ดีอย่าให้ทำตกลงกันให้ได้
อืมอืมอืม
นะครับขึ้นป้ายขึ้นอะไรก็ว่าไป
ครับ
มีคนเสนอแล้วว่าให้ไปปักธงอันนั้นก็แรงไปนิด
อ๋อ
นะครับโบราณสถานนะครับต้องขออนุญาตนะครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราต้องบริหารจัดการให้ดีกว่านี้เพื่อปิดช่องว่าง
ครับ อืมอืม อืม
นะครับแล้วก็ต้องเตือนความจำเราว่าเรื่องเหล่านี้ยังไม่ยุติต้องรีบเจรจา
ครับ
เพราะว่ามันก็จะขยายตัวเรื่อยๆ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับเป็นบทเรียนเก่า
ครับ ที่มันมีมาแล้ว
ที่ไม่เคยมีมัน
ไม่ใช่ครั้งแรกครับฝั่งเมียนมามีไหมฮะอะไรแบบนี้ที่แบบมีปัญหาเรื่องประเด็นชายแดน
บี
กับเรา
ก็มีหลายประเด็นเลยนะคะเรื่องของชายแดนมีทั้งผมผู้ลี้ภัยที่เข้ามาคนที่หนีสงครามมามีหลากหลายเลยค่ะก็อย่างที่บอกว่าคือมีเคสคล้ายกับอิสราเอลก็คือว่าอย่างคนเมียนมาเนี่ยที่เขาเข้ามาหลายๆคนก็คือมาเพราะว่าหนีสงคราม
อ๋อ อาๆๆๆ อืม อืม
เนาะก็คือไม่ได้หลายคนละส่วนมากเลยด้วยซ้ำที่อยู่บริเวณชายแดนแต่สิ่งที่เราเรียกได้ว่า
ครับ
ยังไม่ได้ทำเลยคือการจัดการจัดระเบียบคนเหล่านี้เพราะว่าคนเหล่านี้ที่มาเนี่ยค่ะตอนนี้แบ่งเป็น2กลุ่มด้วยซ้ำกลุ่มแรกคือเด็กรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถที่เขาหนีทหารมา
อ๋อ
หนีค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่เมียนมาเนี่ยมีการแบบเรียกได้ว่าบังคับเกณฑ์ทหาร
ครับ
18 ถึง 35
18 ถึง
อื
35 ปีตอนนี้ก็คือว่าถ้า
มๆๆๆ คนรุ่นใหม่ก็เลยหนีมาเหรอครับ
ใช่คนรุ่นใหม่ก็เลยหนีมาเพราะว่าการที่เรียกได้ว่าไปถูกส่งไปเกณฑ์ทหารก็เหมือนแบบไปตายอะค่ะ <laughs> พูด
อื มๆ
ง่ายๆเลยคือเหมือนไปตายเขาก็เลยต้องหนีมาแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นแบบ CDM คนที่ขัดขืนแล้วก็ต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งคนเหล่านี้เป็นคนรุ่นใหม่ที่เขามาอยู่ในยุคที่เรียกได้ว่าเมียนมาพัฒนาแล้วเขามีความรู้ความสามารถแต่ว่าเรายังไม่ได้มีการเหมือนไทยเองเนี่ยยังไม่ได้มีการจัดการตรงนี้ที่ว่าจะเรียกได้ว่าทำให้คนเหล่านี้
อืม
มามีประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างไร
ครับ
เลยกันโดยที่มันคงต้องมีการวางเรียกได้ว่าวางกลยุทธ์วางหลักการให้เรียกได้ว่าให้ไทยเนี่ยเรียกได้ว่ามีผลประโยชน์มากที่สุดจากคนกลุ่มคนเหล่านี้ใช้ความรู้ความสามารถของเขา
อืม อื
ก็คือจะเป็นเคสใกล้ๆกันกับทางอิสราเอลว่าใช้ความรู้ความสามารถของเขามาพัฒนาประเทศเราหรือจะมีวิธีการเวอื่นๆอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมีการหารือคือความมุ่งมั่นในการจัดการเรียกได้ว่าปัญหาของชายแดนปัญหาของเมียนมาเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองไทยเพราะว่ายังไงเราก็หนีกันไม่ขาด
มๆๆ อืมๆ อืม อืมอ้าว มัดรวมครับอาจารย์วันนี้ <chuckles> หลายประเด็นมาก
ครับ ก็ไม่ต้องเครียดแต่ว่ามันเป็นการตื่นรู้แล้ว
ครับ อาๆ
อืม
แล้วก็ สื่อสมัยใหม่ช่วยได้เยอะ
ครับครับ
นะครับดูคลิปดูอะไรก็รู้แล้วไม่ต้องใช้พวกผมนักวิเคราะห์
โอ้โฮอาจารย์
ฟังแล้วปวดหัว
ไม่
ไม่ปวดนะคะอาจารย์
นะครับ แต่ว่า
<laughs>
สามัญสำนึก
ครับ
ค่ะ
ว่าเราต้องดูแลเขา
อืม
อืม
คนที่พูดได้ 3-4 ภาษาไม่ธรรมดาแล้วพูดภาษาไทยยังไม่ค่อยชัดเลยภาษาเดียว
ครับ
ใช่
ภาษาอังกฤษก็งูปลาปลา
ครับ
ของเขาเนี่ยพูดภาษาถิ่น
เออ
กะเหรี่ยง มอญเมินมีอยู่ตั้ง20จะเป็น100ภาษา
เออๆครับ
นะครับแล้วเขาพูดภาษาพม่าภาษากลางก็ได้
อืม
แล้วพูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษ
คนอังกฤษ
อังกฤษอีกอ๋
โอ้
ใช่
ไม่ธรรมดา
อ
งั้นเราต้องดูแลเขาให้ดี
ครับ